เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ส่วนหนึ่งคือผลพวงที่เกิดขึ้นจากการรับสื่อมาแบบผิดๆ ที่บางครั้งมันสร้างผลร้ายให้กับเด็กและเยาวชน ได้อย่างรุนแรงมากกว่าที่เราคิด แต่คงไม่มีใครสามารถไปต่อกรกับผู้มีอิทธิพลอย่างสื่อได้
สื่อที่เรียกว่าสื่อร้ายคือสื่อที่ง่ายๆครับขัดต่อกฎหมายเนาะ กับศีลธรรมอันดีที่ประชาชนพึงรับได้ นะครับเช่นสื่อที่พูดถึงเรื่องของทางเพศ อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาอย่างกรณีของสื่อลามก นะครับอันนี้เป็นสื่อที่สังคมไทยน่าจะบอกว่ายอมรับไม่ได้
ถ้าเราสามารถสร้าง มาตรฐานใหม่ว่าสื่อนั้นเนี่ยมีคุณค่า มีคุณภาพ มีคุณงามความดีแค่ไหนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่เป็นเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณ นะปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะสื่อทางพาณิชย์เนี่ยเขาสนใจแต่ข้อมูลเชิงปริมาณ
ทั่วประเทศมีหลายองค์กรและหน่วยงานที่พยายามป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ด้วยการติดอาวุธทางปัญญาให้กับเด็กและเยาวชน โดยสร้างกระบวนการเรียนรู้เท่าทันสื่อ แต่ทั้งหมดก็กระจายตัวกันทำงานอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ไม่มีการเชื่อมประสานการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับในภาคอีสานที่มีการทำงานด้านนี้อย่างมากมาย แต่ไม่มีการเชื่อมโยงถึงกัน ในปี 2551 จึงเกิดศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กและเยาวชนภาคอีสาน หรือสสอ.ขึ้น โดยทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการเชื่อมประสานเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามาร่วมมือกันทำงานอย่างจริงจังในการแก้ไขปัญหา เพื่อป้องกันเยาวชนจากภัยที่มากับสื่อต่างๆ ด้วยการพัฒนากระบวนการร่วมกับพื้นที่เป้าหมาย ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชน ที่บางครั้งต้องเผชิญกับสื่อร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขาก็จะสามารถแยกแยะและเลือกที่จะรับเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์จากสื่อในเชิงบวกมาใช้ มากกว่าที่จะซึมซับเอาสิ่งเลวร้ายที่ถูกส่งผ่านมาจากสื่อเข้าสู่ตนเอง ดังนั้นความหวังในการสร้างสรรค์อนาคตของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่พึงประสงค์ ก็จะสามารถสำเร็จได้ การพัฒนาเครือข่ายสสอ.ในครั้งแรก เป็นการรวมตัวกันขององค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนใน 8 จังหวัดภาคอีสาน รวม 12 พื้นที่ ที่มีกระบวนการทำงานที่หลากหลาย มีประสบการณ์ บทเรียน หลักสูตร และองค์ความรู้ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนในหลายมิติ เช่นด้านสื่อ วิชาการ ภูมิปัญญา เกษตรกรรม สุขภาพ คุณธรรมจริยธรรม ซึ่งองค์กรเหล่านี้มาเชื่อมโยงประสาน เกิดเป็นเครือข่ายก่อการที่ดี อยากเห็นเด็กและเยาวชนภาคอีสาน มีความตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ เพื่อเลือกรับและเท่าทันสื่อ โดยมีกระบวนการจัดการความรู้ การพัฒนาและสร้างองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสื่อ ทั้งในแง่ให้การศึกษาและทำการศึกษา เพื่อให้เป็นฐานความรู้สำคัญสำหรับการเรียนรู้ผลิตสื่ออย่างสร้างสรรค์ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนากลไกสื่อสาธารณะ เพื่อการรู้เท่าทันสื่อสำหรับเด็กและเยาวชนภาคอีสาน เพื่อให้เห็นมิติของเด็กและเยาวชน รวมพลังทั้งภาคอีสาน ในการรู้เท่าทันตนเองและสังคม โดยมีแกนนำเด็ก เยาวชน และเครือข่ายในการขับเคลื่อนการรู้เท่ารู้ทัน ฉลาดใช้สื่อให้มากขึ้น